เพื่อนโคตรตึง เพื่อนมีตัวหัวเห็ดด้วย หัวเห็ดสองชั้น ผมชอบมากเลยไอ้หัวเห็ดสองสองชั้นเนี่ยว้าวเบอร์หนึ่งโดดทุกคนจะมาโยนให้ผมทำไมอ่ะ โดดไปเลยเพื่อน ผมได้หมดอยู่แล้ว เรามาเจอกันเกมที่สองนะทุกคน เกมแรกเราแห้งไม่มีชิ้นดีเลย ไม่เคยรอดออกจากอีเวนต์เลยนะ ตั้งแต่ re-rank เนี่ย ผมเล่นมาสองเกมนี้ไม่รอดเลย โอเค เราลงระเบียงนะครับ โอ้ มีปืนพอดี โอเค ไม่มีคนลงกับเรานะ ปืนออโต้มาเล่นดีกว่า
Marked a location.
ฮะ ทำอะไรทุกคน ผมงง โอ้ ผีสแกน ต้องหาเกาะก่อนอะ ลืมหาเกาะเลย เกาะมาแล้วจ้า โอ้ ได้ยาด้วย โอ้ ยาสองก้อนเลยทุกคน ยังอิ่มอะ อิ่มเอิบเลย ข้างหน้าเรามีนะครับ เขาเป็นคนปะ คนหรือบอท คน ชั้นสองก็มีนะ มีกี่คนในตรงเนี้ย คนเดียวเหรอ คนเดียวเหรอ อุ้ย เราได้ skill ซ่อมเกราะมา กดใช้ยังไงทุกคน หรือว่าซ่อมอัตโนมัติเหรอ อ๋อ เกราะเรายังไม่หมดนี่ <laughs> เกาะ เกาะเรายังไม่แตกเลยทุกคน จะให้ซ่อมซะละ ซะละ ขาดแค่ skill ลูกโป่ง โป่งบุ๋งบุ๋ง เหมือนว่าเราจะได้ kill น้อยเหมือนกันนะเนี่ย คนจะหมดแล้วทุกคน เหลือคนเดียว เราเอาไม้กวาดออกไปดีกว่าเนาะ ไป เราจะไม่รอ เขาเรียกรออะไรอะ รอกล่องนะครับ หน้าผมมีคนหนึ่ง บอท ทำไมบอทหันมาทุกคน รีเฟกโคตรดี บอทมือโปรปะเนี่ย หรือว่าตัวแข่ง กล่องตัวนี้เปิดไปแล้ว เราไม่มี skill ลูกโป่งเลยอะ ถึงเราจะไม่มี skill ลูกโป่ง แต่เรามีไม้กวาด ผมต้องไปซื้อของก่อนนะครับ ซื้อแม็กเทป เราไปเล่นอีเวนต์ล่างปะ เดี๋ยวหารถขี่ไปเนาะ ไม่เอามอไซค์แล้วกัน <laughs> ผมต้องไปดูอีเวนต์ล่างอะ อีเวนต์บนคนโคตรน้อย ไหนละ มีคนมา เขาเอี้ยวเล็งเราเลยอะ น่ากลัวอยู่นะเนี่ย โหเงียบมาก <laughs> ไปอีเวนต์ล่างทุกคน <laughs> โหโคตรเงียบอะ มีอยู่สามคนนะครับ เขาอยู่ตรงกลางปะ เฮ้ยได้ยินละ อยู่หน้าเราเลยทุกคน เขาจะวิ่งไปไกลๆอ่ะ มันล่วงเฉย ไม่ล่วงเฉยเลย เราเน็ตได้นะ เน็ตชิ่งเอา เดี๋ยวคนหนึ่งนะครับ อุ้ยขอเกาะสามแล้วกัน อุ้ย เห็นป่ะทุกคน ผีน้อยทุบเกาะให้เรา เอา skill สแกนเลเวลสามมา เราจะเปลี่ยน skill นี้ทิ้งนะครับ skill หมวกกุ๊กกูเนี่ย เอ๊ะ เต็มอะไรเนี่ย ยังไม่พออีกเหรอช่อง ทิ้งอย่างหนึ่งก็เก็บอย่างหนึ่งเนาะ แล้วเขาต้องการอะไรจาก จาก จากผมเนี่ย อยากได้ skill สแกน เออ เอาหมวกกุ๊กกูออกไป เอา skill สแกนมา แบบนี้แหละที่ต้องการ เฮ้ย ลืม scope คนนี้มี scope ไหม มีคูณสามอยู่ทุกคน
ช่วยด้วย
จะไปช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคน เบอร์หนึ่ง หึ บอทหรือคนเนี่ย ฮะ บอทขับรถ บอทขับรถ วัดเลยอ่ะ เดี๋ยวยิงช่วยเพื่อนจากตรงนี้นะครับ สวย ตายเลย คนเหรอเนี่ย แล้วเอ็งจะหลบเราทำไม ข้างหน้านั้นเสียงรถหรือเปล่าทุกคน เสียงอะไรอะข้างหน้า เหมือนคนขี่ไม้กวาดเลย เฮ้ยสองคนเลย อ้าว ด้อง <laughs> แล้วเขามาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย skill สแกนถือว่าใช้ดีนะทุกคน แต่ซ่อมเกราะดีกว่า skill ซ่อมเกราะนี้อย่างเทพ สามแยก ไอ้สามเหลี่ยม เขาเรียกว่าแหลมปะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคน สวยครับ โอ้เพื่อน เออเออเออซ่อมเกาะ <laughs> cooldown กี่นาทีอ่ะ อยากรู้ cooldown ห้าวิเหรอ เอาดี ซ่อมเกาะ cooldown ห้าวิเนี่ยนะ คือแบบนี้เราก็ต้อง เราเราก็มีเกาะใช้แบบไม่จำกัดอ่ะดิ ขอแค่อย่ายิง อย่าโดนอย่าโดนยิงให้เกาะแตก เราก็ต้อง เราก็ไม่ต้องได้เสียเวลาหาเกาะใหม่ เออ ดีเนาะ ผมว่าเกาะสามหมวกสามนี่น่าจะเต็ม เต็มแมป เออ อือ จะว่าร้านผมก็ไม่ได้ร้านนะ ผมก็เห็นสัญลักษณ์เหมือนกัน ใครเนี่ยทุกคน ทำไมเขาชอบมาลอยอย่างเงี้ยบอทเนี่ยแล้วใช้ไม้กวาดไม่เป็นเนี่ย หัดบอทใช้ไม้กวาดหน่อยกระเป๋าผมเต็มอะไรทุกคน อยากจะรู้จริงๆเลย เต็มอะไรวะ ยา ยาก็เยอะอยู่ let's go let's go เปิดซีซั่นมาผมก็ยิงบอทแล้ว เดี๋ยวไปหาตามจิ๊กซอว์นะทุกคน ถ้าใครตายตอนนี้ก็คือบาป คนนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้นะ จิ๊กซอว์ไม่มี ไม่มีวี่แววเลย เอาเปลี่ยนรถหน่อย เปลี่ยนรถหน่อย เปลี่ยนรถหน่อย น้ำมันใกล้หมด แต่ผมว่ามันก็ดูเงียบๆแปลกๆเนาะ มันอาจจะเป็นเพราะแรงต่ำด้วย แล้วก็ข้างหน้ามีรถนะครับ ยิงล้อ ยิงล้อ เอาใส่กระสุนไม่สุด ไล่ตามเลยทุกคน เพื่อนเราไล่อยู่นะ <laughs> ไล่ยิงไล่ยิง สวยเพื่อนสวย ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ เออ เออรถระเบิดรถระเบิด บุ้ม ยังยังไม่ระเบิด โอเค ข้างบนมีรถมา ยิงพล เฮ้ยใครอะทุกคน อืม พลทหาร เมื่อกี้รถดอมเขาขี่ไปไหนอะ เฮ้ย มีคนด้วย อะยังไงเนี่ย เยอะไปหมดเลยทุกคน เหมือนจะเป็นมือใหม่กันหมดเลยไหมเนี่ย หรือว่าบอท อาจจะเป็นบอทก็ได้นะ ตรงนี้มีคนเดียว เฮ้ย ไม่ใช่คนเดียวละ เดี๋ยวปาไฟเข้าห้องไป น่าจะตายไฟนะ ไม่โดนเหรอเนี่ย ถามจริงเหอะ ไฟปลอม <laughs> ไฟโคตรปลอมอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ สวย เราลองเป้านะครับ ว่า mark จะอยู่ตรง ตรงเป๊ะๆหรือว่าอยู่ข้างล่าง mark สรุปคืออยู่ข้างล่าง mark โอ้โห ตรงนี้ อุ้ย airdrop โคตรเยอะ ข้างหน้าเรามีลูกโป่งลอยอีกแล้วทุกคน นี่ bot ชอบลอยลูกโป่งเล่นนะเนี่ย เขาเอา skill มาตั้งไหนกันเยอะแยะ ที่ผมหาผมหาแทบตายไม่มี bot เอามาลอยเล่นแบบดื้อๆ ข้างหน้าเรามีคนวิ่งอยู่ คนนี้เข้ามาจากไหนทุกคน เฮ้ย ตาย ดีนะเขายิงเราไม่โดน กำลังวิ่งเข้าวงเลย <laughs> ผีน้อยเจ้าสแกน นี่จะอยู่แค่ในโพลเลยใช่ไหมเนะ เต็มไปหมดเลยในโพลน่ะ ทีละสามทีละสี่ น่าจะมีแต่บอทนะครับ แบบนี้คนน่าจะน้อย ตรงนี้น่าจะคนปะ คนไม่คนไม่รู้แต่ผมมาแล้วอะบอทอีกแล้ว เฮ้ย ตาย <laughs> ชอบอ่ะ ชอบแอนิเมชันซ่อมเกาะ เอาค้อนทุบป๊อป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 น่ารักดี ผีสแกนนี่เยอะจัง โอ้ย หน่วงแล้วทุกคน เหลือแค่สามเท่านั้นเอง เอ้ย น็อกวงหนึ่ง เหลือสองละ เอาตายด้วย น็อกวงสองเลยวะเนี่ยเหลือคนเดียวนะทุกคน ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ เกม PUBG เนี่ย อ้าว เรียบร้อยจบเกม น็อกวงหมดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเล่น อยากเล่นให้มันไม่เจอบอทอะแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรงยังน้อยอยู่ <laughs> ลองปีนดู โอเค เดี๋ยวโค้ดปุ่มกับโค้ดความไวที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โค้ดโค้ดโค้ดปุ่มของผมเป็นโหมดที่สามนะทุกคน ไม่ใช่โหมดแรกนะครับ ผมใช้โหมดสามในการเล่นเกม บางคนเอาไปใช้ เอาไปใช้ค้นหาโหมดแรกมันก็ไม่ขึ้นนะครับ มันต้องโหมดที่สามเท่านั้น เล่นใน iPad mini นะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน